ดีค่ะพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้แม่ควานก็ รู้สึกขอบคุณท่านดร.ชนานันท์มากนะคะที่ ได้ซื้อขนมปังปิ๊บรส ไส้สับปะรดนะคะวันนี้ให้น้องช้างสามแม่ลูกได้ กินกันนะคะนี่นะคะ นี่ก็จะให้พ่อควานได้เทให้กิน เลยนะคะว่าน้องช้างจะกิน อร่อยขนาดไหนนะคะดูหนูพี่วันดีนะคะ
เนี่ย
ดู
จับได้ไหม
โถเซอร์กาละมังเลย
โลไม่เนาะ
ให้ดมดูริมรถก่อนนะคะเดี๋ยวจะเทให้กินนะคะ อุ้ย โถเลยหนุ่ย
จากกินหน่อย
หนูวันดีขอบคุณหน่อยค่ะขอบคุณหน่อยค่ะหนูวันดีจ๋าขอบคุณค่ะ
ขายตีกันบุญ
ฮะ
ดาเตะคุณจะขายคมเตะกันอยู่
เถาะเลยล่ะ เทเลยพ่อควานเทเลยเทมาเนียเด้อกับเถาะอันบุญเมง เดี๋ยวเทให้หนูเมงอีกนะคะ เทให้แม่ลิลลี่อีกโอ้ยดูเมงนะคะ แม่จอนนึกว่าไม่ไอ โอ้ยดูคุณแม่ลิลลี่ขอแล้วนะ คุณแม่ลิลลี่ขอบคุณหน่อยค่ะ ดูเมงกินนะคะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยดูเมงจะเหยียบแล้วนะคะให้คุณแม่ลิลลี่นะคะ คุณแม่ลิลลี่กินขนมนะคะ น้องเมงกินกับคุณแม่ตรงนี้นะคะ โอ้ยดูคุณแม่ลิลลี่กำเอาคำเดียวเลยนะคะ โอ้ยดูน้องเมงนะคะ นี่นะคะช้างกินขนมปัง นี่นะคะอร่อยมากเลยนะคะโอ้ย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  คุณแม่ลิลลี่นะคะกินขนมนะคะรู้สึกขอบคุณ ท่านดร.ชยานันท์มากนะคะที่ซื้อขนมปังปิ๊กให้ครอบครัวนุเมงได้กินกันนะคะนี่นะคะหวานอร่อยมากเลยนะคะ กระทางพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย พ่อควาน ดูนูเมงนะคะปลิวมันอยู่นี่แล้วนะคะ กะละมังใส่ขนมปลิวแล้วนะคะหนูเมง ถือไว้ด้วยพ่อควานถือไว้เอาตรงกลางเลยหนูเมงกินด้วย นี่นะคะอุ้ยดูเมงนะคะ คุณแม่ลิลลี่ถูกใจมากเลยนะคะกินขนมปังไส้สับปะรดนะคะ
ขอบคุณค่าก่อนเร็วเร็ว
ขอบคุณค่ะไหนขอบคุณค่ะหน่อยคุณแม่ลิลลี่
ขอบคุณค่าก่อนที่สวยขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ยดูน้องวันดีก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่าก่อนวันนี้เลยวันนี้ค่าเลยสวย
พี่วันดีก็กินหมดแล้วนะคะ พี่วันดีก็กินหมดแล้วนะคะขอบคุณท่านดร.ชยานันท์มากนะคะที่ซื้อขนมปังปิ๊บให้ครอบครัว นุ่มเมงได้รับประทานกันนะคะหอมหวานนะคะขนมปังไส้สับปะรดนะคะ น้องช้างชอบมากเลยนะคะ
วันดีมาวันนี้เร็ว
มาดูนุ่มเมงอีกนะคะโอ้หมดแล้วนะคะหมดแล้วไหนพ่อควานหมดหรือยัง ค่ะหมดแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เมตตาครอบครัวนุ่มเมงนะคะอนุเมงในขอบคุณค่ะ นุเมง เมงจ๋าขอบคุณค่ะ ไหนขอบคุณยังไงนุเมง ดูคุณเมลิลี่เคี้ยวอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ
ขอบคุณค่าก่อนลูกเร็วสวยๆค่าก่อนค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ากันยังไงเรื่อย ยังเกี่ยวอยู่บนสูงขอบคุณค่าก่อนลูกเร็วเร็ว บนสูงสวัสดีค่าก่อนเร็ว
ยังเคี้ยวอยู่นะคะคุณแม่โอ้ย
ค่าก่อนค่าบนสูง
ดูนุเมงจะเอาจากปากแม่นะคะ
ค่าก่อน
ขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะ ความ น่ารักของหนูเมงนะคะนี่ วันนี้ได้กินขนมนะคะอร่อยมากเลยนะคะหลังจากที่ไม่เคยได้กินขนมนะคะแมรี่วันนี้ก็ได้ลิ้มรสขนมความหวานอร่อยของขนมไส้สับปะรดนะคะ ดูคุณแม่ลิลลี่ยังติดใจอีกนะคะนี่ คุณแม่ลิลลี่ยังติดใจหมดแล้วคุณแม่ลิลลี่หมดแล้วหมดแล้วนะคะคุณแม่ลิลลี่ ดูดเอาแป๊บเดียวนะคะหมดแล้วนะคะ ใช้งวงดูด แป๊บเดียวหมดเกลี้ยงแล้วนะคะคุณแม่ลิลลี่ ส่วนเจ้าหนูเมงก็ชอบติดใจเหมือนกันนะคะ นี่ก็หนูวันดีก็หมดไปในพริบตาแล้วนะคะ หลังจากที่เพิ่งได้กินขนมหวานหวานหอมๆรส ไส้สับปะรดนะคะวันนี้ แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สาวน้อยวันดีนะคะ น้องวันดีจ๋าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะหน่อยเร็วไหนขอบคุณยังไงน้องวันดี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนดีแล้วสวยๆเลยลูกแล้วฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไหน หมดแล้วนะคะขอบคุณค่ะน้องวันดีก็ขอบคุณท่านดร.ชยานันท์มากแล้วนะคะนี่ หมดแล้วนะคะ น้องช้างก็ได้รับประทานกันหมดแล้วนะคะขนมหอมหวาน ไส้สับปะรดนะคะ ไหนคุณแมรี่จะเอาอะไรคะ แมรี่จะเอาอะไรคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็กินขนม หวานอร่อยมากเลยนะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะรู้สึกขอบคุณท่านด็อกเตอร์มากนะคะที่เมตตาครอบครัวนุเมงนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แม่ควานก็ได้แต่มีคำแต่ ก็แม่ควานก็มีแต่คำขอบคุณและก็อวยพรให้ท่านนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ นะคะ ครอบครัวนุ่มเมงนะคะ แม่ควานก็ขอสวัสดีค่ะ